ทองในนามของผู้ท้าชิงหน้าใหม่เจอกับเรือเทพนรสิงห์แปดแปดพยักหลายผู้มันมีวันตายอยู่ล่องน้ำเงินตอนนี้หมายบทไทยเบียดไปเบียดไปทีต่างคนต่างบทต่างคนต่างบี้ตีน้ำกระจุยกระจายขึ้นมาเลย
ไม่รู้ว่าเทพนรสิงห์แปดพยักร้ายที่มีวันตายสระบุรีเสาให้ของป่าเทพอยู่ฝั่งกันนู้นจะทันนั้นได้หรือไม่ได้แต่ว่าเศรษฐีเรือทองอยู่ฝั่งกันนี้แล้วน้ำสีแดงใส่เสื้อสีน้ำเงินบอกว่าใส่แต่ไม่กัดอันนี้เสื้อดำจำได้จำได้ใจจะดำเหมือนเสื้อหรือไม่
ว่าแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ดูว่าเดี๋ยวนี้ครับในนามว่าลพบุรีกับสระบุรีก็เอาดีว่าร่องน้ำแดงในนามว่าลพบุรีบอกว่าไปตับตับตับไปไปไปเริ่มตะเกียกตะกายแล้วเอาแล้วเที่ยวนี้ดูด้วยว่าในน้ำแดงนอนอีกแปดแปดตับตับตับไปไปไปแบบเราตะเกียกตะกายว่าไงเศรษฐีเราต้องไม่ยอมไม่ยอมไม่ต้องไม่ใส่หัวยังตะบอตะบออยู่แล้
อ๋อ
ว จะผ่านทุนสุดท้ายเศรษฐีเรือทองเหลื่อมล้ำนำหน้ามาเล็กน้อยแล้วไว้เมื่อนำได้จะหนีได้ตลอดปลอดภัยไปเรือพระคอพระครูประพัฒน์หนีแล้วเอาละวะคนสุดท้ายเศรษฐีเรือทองบอกว่าตอนนี้ขอสู้สุดชีวิตกับมันจะเทพนรสิงห์แปดแปดแล้วเศรษฐีเรือทองหมดพี่จะไปแล้วเศรษฐีเรือทองมายังไงเศรษฐีเรือทองมายังไงจะทันไม่ทันเรือนรสิงห์เรือแปดแปดแปดเริ่มจะดีแล้วก็
เอา ใช่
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 โอ้
โอ้ย
ย
หยุด
โอ้ย
ชอบใจไหมทุกท่าน
ชอบใจ
ชอบใจเรือเที่ยวนี้ตบมือหน่อย
เอ้ย ไอ้ตบมือขอให้รวยขอให้รวยครับ โอ้ย คู่หยุดโลกจริงๆครับท่านผู้ชมครับ
เรือชนะจะแพ้ ไม่แน่หรอกนาย
จ้าจ้า
แต่ว่าความสะใจ ท่านผู้ชม
จ้าจ้า
ไม่ร้องเชียร์เรือ ดอกแม่ตากลม
ยังไม่รู้
แต่ว่าเชียร์ผู้ชมที่นี่
โอ้โห
เรือแพ้ชนะ กรรมการตัดสิน
จ้า
แต่ผมร้องท่านได้ยินเที่ยวนี้
คนสิว่าอย่าง
เรือดีทั้งคู่ เห็นไหมเหล่านี้ แม้พายกันดีใช่ได้
สวย
ฝั่งนู้นบอกเศรษฐี เข้าเส้นชัยก่อนนะ
ใช่นะ
แต่แปดแปดก็ไม่ละ เลยนั้น
อ้าวโอ้ยดีทั้งคู่
แปดแปดพายดี สู้ด้วยกัน
นะ
แม้มันพายกันมันใช่ใด
โอ้ยไม่รู้ให้ดี
ฟังให้ดี
เศรษฐีพายดี เห็นไหมพวกเรา
อ้าว
เศรษฐีพายดี เห็นไหมพวกเรา
เห็นอยู่
แต่แปดแปดโดดเข้าเส้นชัย
โอ้โหนิดเดียวสุรินทร์
เรือจะออกแล้วปี